ทีนี้ถ้ากรณีที่
ครับ
แถวภูเก็ตหรือแถวอะไรต่างๆ ที่ครูบอก
ครับ
เขาสร้างอาคารนะครับ เช่น อาคารที่มีพื้นที่นะครับ ที่เป็นอาคารขนาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือ ถ้าขนาดใหญ่นะครับ ก็คือพื้นที่ที่ชั้นหนึ่งชั้นใด นะครับ รวมหรือรวมกันทุกชั้นเนี่ย เกิน 1,000 ตารางเมตร และมีความสูงตั้งแต่
อืม
15 เมตรขึ้นไป
ครับ
ทีนี้ถ้าเขาไม่ให้ความสูงถึง 15 เมตรนะ
อืม
ก็แสดงไม่ใช่เป็นอาคารขนาดใหญ่
อื
ทีนี้แต่เรื่องความสูงตรงนี้สำคัญ
ม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำยังไงถ้ามีลิฟต์ใช่ไหม
ใช่
เพราะ 15 เมตรเนี่ยพูดง่ายก็คือประมาณ 4-5 ชั้น
ครับ
เพราะฉะนั้น 4-5 ชั้นเนี่ยก็คือเขาไม่อยากจะให้มีห้องเครื่องลิฟต์
อืม
เพราะมันต้องมีลิฟต์อยู่แล้วอาคารขนาดนี้ถ้าเป็นอาคารสาธารณะถูกไหม
ถูกครับ
สองชั้นต้องมีลิฟต์แล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีลิฟต์ เป็นหมายความครับทีนี้เขาก็อาจจะต้องเลือก ลิฟต์ที่ไม่มีห้องเครื่องข้างบน
อ่า
เพราะฉะนั้นในภูเก็ตหรืออะไรแบบนี้ลิฟต์พวกนี้จะขายดี เพราะมันไม่ได้เป็นเพิ่มความสูงให้กับตัวอาคารเพราะเขาวัดที่ระดับสูงสุดของตัวอาคารอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
อืม ใช่ อืม โอเคครับขอบคุณครับ